ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเรามาอยู่กันกับ Click160 กันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัว combi brake จะไม่ใช่ตัว ABS โดยในวันนี้ผมจะพาทุกคนเปลี่ยนประกับแฮนด์เป็นประกับที่มีไฟผ่าหมากกันนะครับ ส่วนในตัวของรถ ABS ขั้นตอนการเปลี่ยนก็จะคล้ายๆกัน เราไปดูขั้นตอนการเปลี่ยนกันเลยครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับ อันดับแรกให้เราเปิดเบาะขึ้นมาแล้วเราจะใช้ไขควงที่แถมมากับรถกันนะครับ ที่ต้องใช้ไขควงที่แถมมากับรถนะครับ เพราะว่าขนาดหัวขนาดความโตมันมีความเหมาะสมกับน็อตเดิมโรงงานครับ หัวมันจะไม่เสียแล้วมันจะไขง่ายครับ เราจะใช้ด้านที่มันเป็นด้านแฉกกันนะครับ เราจะไม่ใช้ด้านแบน ส่วนของชิ้นต่อไปก็จะเป็นตัว L ตัว L นี่ต้องเป็นหัวจีบนะครับ ไม่ใช่ L หกเหลี่ยม แล้วก็คัตเตอร์แล้วผมจะบอกว่าคัตเตอร์มีทำไม ชิ้นสุดท้ายก็เป็นประกับไฟผ่าหมากนะครับ สำหรับประกับตัวนี้นะครับ จะมีลักษณะที่เป็นปลั๊กตรงรุ่น สามารถซื้อมาแล้วเสียบใช้ได้เลย แต่เรายังต้องแปลงฝาครอบประกับแฮนด์ให้สามารถใส่กับแฮนด์เดิมได้นะครับ เพราะว่าประกับแฮนด์ตัวนี้มันจะไม่ตรงรุ่นสำหรับ Click160 100%นะครับ แต่สายสามารถเสียบเข้ากันได้เลยนะครับ ไม่ต้องแปลงเพิ่ม อันดับแรกที่เราต้องถอดเลยนะครับ ก็คือชุดสี 2 ชิ้นนี้นะครับ ด้านบนที่ครอบแฮนด์อยู่ ซึ่งมันจะมีน็อตอยู่ข้างใต้ฝั่งละ 1 ตัว ตรงนี้ 1 ตัว ฝั่งนี้ก็ 1 ตัวนะครับ แต่เราจะไม่สามารถใช้ไขควงถอดออกได้โดยตรงเลยนะครับ เพราะว่าไขควงนั้นมันมีลักษณะที่ยาวกว่า ดังนั้นเราจึงต้องถอดไอชิ้นดำชิ้นนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะยัดไขควงเข้าไปข้างในนี้ได้ อันดับแรกเราก็จะต้องมาถอดน็อตบริเวณในส่วนของตรงนี้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา เดิมมันจะเป็นลักษณะที่เป็นหัวจีบสีดำนะครับ ซึ่งเราจะใช้ตัว L ที่มีลักษณะเป็นหัวจีบประมาณนี้นะครับ แนะนำว่าให้ซื้อยกเซ็ตยกชุดเข้ามาเลย ตัวนี้จะเป็นหัวจีบนะครับ จะไม่ใช่หกเหลี่ยม มันจะมีลักษณะที่เป็นแหลมๆประมาณนี้นะครับ อย่าไปซื้อหกเหลี่ยมผิดกันมานะครับ เมื่อเราได้ขนาดที่ต้องการแล้วนะครับ ให้เรานำมาไขหมุนทวนเข็มนาฬิกาครับ ลักษณะตามภาพนี้เลยนะครับ ให้เราไขออกทั้งสองฝั่งเลยครับ ฝั่งนู้นก็เช่นกันครับ เมื่อเราถอดน็อตออกครบหมดทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ ให้เราเดินไปข้างหน้าครับ แล้วเราจะมาถอดชิ้นดำกันต่อครับ การถอดชิ้นดำนะครับ ให้เราจับชิ้นดำมุมใดมุมหนึ่งแล้วดึงเข้ามาหาตัวนะครับ ก็ใครที่ไม่เคยถอดเลยถอดครั้งแรกมันก็จะแน่นๆหน่อยนะครับ มันก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้ครับ อีกฝั่งก็ทำลักษณะเดียวกันเลยดึงออกมาเหมือนกันเลยครับ เมื่อถอดเสร็จแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะมีช่องว่างลึกลงไปนะครับ ให้เรานำไขควงนะครับ แหย่ลงไปแล้วทำการไขน็อตออก น็อตนะครับ มันจะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ จะเป็นตัวสั้นๆ น็อตนะครับสำหรับรุ่นนี้มันจะมีอยู่2ประเภท มันจะมีทั้งแบบมีบากและก็ไม่มีบากนะครับ สำหรับตัวนี้จะเป็นตัวไม่มีบาก เมื่อเราไขน็อตออกครบทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ ให้เราทำการมาแงะข้างหลังมันจะมีร่องอยู่นะครับ ให้เราเอานิ้วสอดเข้าไปแล้วทำการดึงขึ้นมาตรงๆครับ ด้านหลังมันก็จะลักษณะประมาณนี้ครับ ก็จะมีกิฟล็อก1ตัวกับด้านล่างจะเป็นรูสำหรับไว้ยึดน็อตครับ อีกอันก็ทำเหมือนกันครับ ดึงขึ้นมาตรงๆครับจากด้านหลัง เมื่อเราถอดออกหมดแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะมีน็อตอยู่ทั้งหมด2ตัวนะครับ 2ฝั่ง ซึ่งมันจะยึดระหว่างชิ้นนี้กับชิ้นนี้อยู่นะครับ ให้เราไขออกได้เลยครับ สำหรับน็อตจุดนี้นะครับ จะมีลักษณะที่เป็นหัวบากนะครับ ก็คือหัวมันจะถูกบากลงไปนิดนึงนะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะมีทั้งแบบบากและก็แบบไม่บากนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ จะเป็นหัวที่มันบากลงไป เมื่อเราถอดน็อตด้านบนเสร็จแล้วจะเห็นได้ว่าด้านล่างก็จะมีน็อตอยู่เหมือนกันนะครับ ปกติแล้วไอ้น็อตตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ จะเป็นน็อตแฉกธรรมดาทั่วไปที่ใช้ไขควงไข สำหรับน็อตในส่วนของตรงนี้จะเป็นน็อตที่ไม่มีบากนะครับ เมื่อเราทำการถอดน็อตออกครบหมดทั้งสองข้างแล้วนะครับ ให้เราทำการก้มมาดูที่ข้างล่างนะครับ มันจะมีชิ้นด้านหน้ากับชิ้นข้างหลังนะครับ ให้เราจับชิ้นข้างหน้า ดึงลงมาข้างล่างออกตามในคลิปเลยครับ ประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นแค่กริปล็อกธรรมดา เสร็จแล้วก็จับดึงออกมาได้เลยครับ ในส่วนของด้านหลังมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของสายประกับแฮนด์นะครับ มันจะลากมาเชื่อมต่อกับไอ้ส่วนของตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะถูกล็อกติดอยู่กับแฮนด์รถนะครับ เราจะไม่สามารถดึงออกได้โดยตรงนะครับ มันจะมีที่ล็อกของมันอยู่ จะเห็นได้ว่ามันจะมีที่ปลดล็อกอยู่นะครับ มันจะสามารถกดลงไปได้นะครับ ทั้งบนทั้งล่าง ให้เราทำการกดอันบนลงแล้วดึงเข้าหาตัวเพื่อทำการเอาออกจากแฮนด์ครับ นี่นะครับ ในส่วนของตรงนี้มันจะเชื่อมติดอยู่กับไอ้แท่งเหล็กตรงนี้นะครับ ที่เรากดปลดล็อกเมื่อกี้ ทีนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นขั้วเชื่อมต่อกัน2ปลั๊กนะครับ เชื่อมต่อเข้าหากัน กดอันล่างแล้วดึงพลาสติกสีดำออกจากกันครับ นี่ครับขั้วต่อมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ เมื่อเราถอดปลั๊กออกแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าสายไฟนะครับ มันจะร้อยอ้อมหลังแฮนด์ไปนะครับ ให้เราทำการร้อยสายไฟออกมาจากแฮนด์ครับ เมื่อเราทำการร้อยสายไฟออกมาเสร็จแล้วนะครับ ประกับแฮนด์จะมีน็อตล็อกอยู่ทั้งหมด2ตัวนะครับ จะมีอยู่บริเวณหลังเบรกอยู่1ตัวนะครับ แล้วก็ด้านล่างอีก1ตัวนะครับ น็อตของมันจะลักษณะประมาณนี้ครับ จะมีแหวนรองมา1ตัวนะครับ เสร็จแล้วให้เราดันข้างหลังแล้วเลื่อนฝั่งปุ่มกดขึ้นไปข้างบนตรงๆได้เลยครับ ทีนี้ให้เรามาถอดน็อตประกับแฮนด์ตัวใหม่นะครับ สำหรับน็อตประกับแฮนด์ตัวนี้นะครับ จะไม่เหมือนของเดิมที่ติดรถมานะครับ จะใช้ร่วมกันไม่ได้ เมื่อเราถอดออกมาแล้วนะครับ สังเกตที่ชิ้นขวามือผมจะเห็นได้ว่ามันจะมีตุ่มนูนขึ้นมานะครับ จะเป็นตุ่มกลมๆนะครับ ซึ่งไอ้ตุ่มเนี้ยมันจะไปค้ำกับแฮนด์เดิมทำให้ประกบไม่สนิทนะครับ สำหรับผมจะใช้คัตเตอร์ในการกรีดให้ตุ่มมันเตี้ยลงนะครับ มันจะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับ ไม่ดิ้นซ้ายดิ้นขวาแต่สามารถหมุนขึ้นลงได้นะครับ เมื่อได้แล้วก็นำมาประกบได้เลยครับ ในส่วนของตรงนี้ไขย้ำให้แน่นเลยนะครับ แล้วปรับองศาตามที่เราชอบได้เลยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เราร้อยสายตัวนี้ที่มาจากประกับแฮนด์นะครับ อ้อมหลังแฮนด์เข้ากับรูเดิมได้เลยนะครับ เมื่อร้อยเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ก็ลองเอาขั้วเสียบเข้าหากันได้เลยครับ ถ้าเสียบไม่เข้าแสดงว่าเสียบกลับข้างนะครับ ให้ลองพลิกอีกฝั่งแล้วเสียบอีกรอบครับ เมื่อเสียบเสร็จแล้วนะครับ ก็ลองกดใช้งานดูได้เลยครับ ว่าทุกปุ่มสามารถกดได้ปกติหรือไม่ เมื่อเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วก็ประกอบกลับคืนได้เลยครับ เช็คดูบริเวณจุดรอยต่อนะครับ ว่ามันสนิทหรือไม่ ถ้ามันยังไม่สนิทก็ดันให้มันเข้าหากันให้ได้นะครับ เมื่อเข้าล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรานำน็อตที่มีบากสีดำนะครับ มาไขกลับเข้ารูเดิมนะครับ ทั้งสองฝั่ง ในขั้นตอนนี้นะครับ ไขน็อตเข้าแค่พอตึงมือนะครับ ไม่ต้องไขแน่นมากจนเกลียวหวาน เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการประกบชิ้นสีทั้งสองฝั่งได้เลยนะครับ กดลงจากด้านบนตรงๆนะครับ เสร็จแล้วให้เรานำน็อตที่ไม่มีบากนะครับ มาไขเข้ารูข้างล่างทั้งสองรูเหมือนเดิมครับ ขั้นตอนต่อไปให้เรานำชิ้นดำชิ้นนี้นะครับ เข้ามาประกบให้เหมือนเดิมครับ เริ่มจากเสียบจากด้านหลังให้เข้าก่อนนะครับ แล้วค่อยกดด้านหน้าลง เมื่อเสียบด้านหลังลงไปแล้วให้ค่อยๆกดด้านหน้าลงครับ เมื่อเข้าที่แล้วมันจะแนบสนิทประมาณนี้นะครับ ในส่วนของรูตรงนี้จะเป็นน็อตแฉกนะครับ จะไม่ใช่น็อตดาว ส่วนบริเวณที่ยึดกับชุดสีจะเป็นน็อตดาวครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือมีปัญหาใดๆ สามารถพิมพ์กันไว้ที่คอมเมนต์ด้านใต้คลิปได้เลยครับ ขอบคุณครับ